พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
กะหล่ำดอกเนี่ยวันนี้เราจะเอามา pairing มาจับคู่กับมะกอกดำเข้ากันได้ดีนะครับก็จะเป็นเมนูสไตล์ซิซิเลียนนะครับซึ่งวิธีการปรุงก็ง่ายๆส่วนประกอบไม่เยอะนะครับน้ำมันมะกอกเกลือพริกไทยหอมกระเทียมเท่านั้นเองครับแล้วก็อาจจะมีชีสพาร์เมซานเล็กน้อยถ้าเผื่อเราต้องการนะครับเมนูนี้กะหล่ำดอกมะกอกดำอบครับ น้ำมันมะกอกนะครับช่วงแรกก็ไม่ต้องเยอะนะครับเกลือนะครับ ในการอบเราใช้อุณหภูมิค่อนข้างสูงนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้เขาสุกเร็วเนี่ยครับเราปิดหน้านะครับลักษณะนี้ครับเราอบอยู่ที่อุณหภูมิ200องศาเซลเซียสนะครับเราอบโดยการปิดหน้าแบบนี้30นาทีครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนี่ครับมะกอกดำพลเลือกใช้ของเครสโปครับอยากให้เพื่อนๆได้ลองดูนะครับคือรุ่นนี้เป็นรุ่นที่นิยมสุดละเพราะว่าเป็นมะกอกที่ถอดเมล็ดออกแล้วนะครับเนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยครับ firm ไม่เละนุ่มนะครับแล้วก็ทุกเม็ดนะครับมีลักษณะที่เท่าๆกันนะครับมะกอกดำเนี่ยนะครับถ้าเผื่อใครยังไม่เคยลองรับประทานแนะนำให้ลองครับอร่อยรับประทานเพลินมากครับควรมีติดบ้านไว้เวลาที่เราเปิดกระป๋องแล้วนะครับแนะนำครับถ่ายมาใส่ขวดโหลหรืออะไรที่มีฝาปิดนะครับแล้วพลก็จะเก็บในตู้เย็นครับทุกเมนูเลยครับไม่ว่าเราจะทำอาหารไทยอาหารฝรั่งนะครับอย่างอาหารฝรั่งเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นเมนูพาสต้านะครับหรือเพสโต้อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็สามารถผสมลงไปได้ด้วยเช่นกันนะครับและซึ่งสำหรับกะหล่ำดอกเนี่ยนะครับเรียกว่ารสชาติของเขาจะอ่อนๆไม่ได้เด่นมากนะครับเขาจะไปโดดเด่นที่เรื่องของเนื้อสัมผัสมากกว่าดังนั้นเนี่ยเลยต้องอาศัยส่วนประกอบที่มีรสชาติค่อนข้างจะชัดเจนและค่อนข้างโดดเด่นนะครับอย่างมะกอกดำเนี่ยช่วยได้เยอะเลยพลก็จะใช้อยู่ประมาณ15ผลนะครับแล้วก็ซอยบางๆครับพอเตรียมส่วนประกอบนี้เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมะกอกดำเนี่ยครับเราแยกไว้ส่วนหอมกระเทียมเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปผัดกับน้ำมันมะกอกนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเอาเจ้ากะหล่ำดอกที่เราอบไป30นาทีเนี่ยครับมาเคล้าเข้าด้วยกันนะครับแล้วก็โรยด้วยชีสพาร์มาซานมะกอกดำก่อนที่จะเอาไปอบต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ หอมของเรามีลักษณะที่ใสขึ้นใช้ได้แล้วครับปิดไฟนะครับแล้วตอนนี้นะครับกะหล่ำดอกในเตาอบก็ครบ30 นาทีแล้วครับกะหล่ำดอกของเรานะครับตอนนี้สุกขึ้นมาประมาณสัก 70% ครับเราจะถ่ายกะหล่ำดอกตรงนี้ครับเข้ามาผสมกับส่วนประกอบของหอมกระเทียมครับเสร็จแล้วนะครับ เกลือครับ แล้วก็พริกไทย มะกอกดำนะครับใส่ลงไปสักส่วนหนึ่งนะครับเหลือนิดนึงเอาไว้โรยหน้าชีสพาร์เมซานนะครับเช่นเดียวกันเหลือไว้ส่วนหนึ่งนะครับคลุกเคล้าครับ เดี๋ยวเราจะนำเข้าอบต่อนะครับซึ่งในการอบอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราต้องการให้เขาขึ้นสีนะครับ เรียบร้อยครับพร้อมเข้าอบครับอบต่อนะครับเป็นเวลา20 นาทีครับ เสร็จเรียบร้อยครับวิธีการทำไม่ยากส่วนประกอบไม่เยอะนอกจากนั้นนะครับเพื่อนๆสามารถทำไว้ก่อนล่วงหน้าก็ได้นะครับถ้าเราจะทำก่อนล่วงหน้านะครับในการอบครั้งที่2ยังไม่ต้องอบครับพักให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องและเก็บในตู้เย็นครับพอจะรับประทานก็ค่อยนำไปอบครั้งที่2ครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ